โอ้
ฉีดหนาอยู่ติ ต้องไว้แต่จักเข็มแน่ไว้แต่ฉีดแน่อย่าฉีดเบิดหลัง
ที่เครื่องเด็กสิได้คนดี
โล
ก็
อ่อน
โอ้สิไป
พออ้ายคน
เอ้ย
สิไปบ้านโนนแสดงติ
แมนไปพูดแล้วว่าบอกว่าจะพาเราไปฉีดวัคซีนได้เนี่ย
มาสิมา
ฉีดวัคซีนแล้วเลยเลยมาเลยมาหายายก่อนมาเอาตะไคร้
เดี๋ยวนี้สิไปขอนแก่นบ่
บ่สิไปบ้านโนนแสดงเด้อ
เอาตะไคร้ได้บักได้
นี่ มาเกียบผู้อันขอนแก่นนั่นมันสิสุกแล้วมันสิเน่าที่กัน
ผักใส่
เออถามหากินแต่บักเขียบคุมื้อคุมื้อ
ไปก็ไปละเนี่ย
ไม่ใช่ก็ได้
นั่นวานเนี่ยได้กินสามอันหน่วยอยู่บัดนี้มันสุกเบิดแล้วมีบีลืมมันอยู่ใต้สิ่งน่ะไปฉีดใส่
ธนาคาร
ดิ เอามาฉีดที่คุณ
คนสิได้
ไม่ยากหรอกเขามาเอาจะเช้า
มาเอาอยู่มันสิเน่าไอ้มันจะมาไปไง
ก็บอกใส่รถไปนำ
ลืมมันไม่ใช่บีลืม
อ๋อแต่ขึ้นรถก็บ่เอาเกิบเนาะหำ
โอ้ยอยู่พุ่นบ่
เออ
โอ้ยกูย้ำเราได้กลับพัดเอาเกือบลืมเกือบไม่ใช่บี
ขึ้นรถได้จังได เอานั่น
ฮ้อน
เอาใส่จังไว้นะบ่เป็นละหนึ่ง
กินข้าวไปล่ะ
เกี่ยมโทรศัพท์
บ่
กลับไม่กินคุณวะ
กินข้าวไป
บ่เล่นผู้หลานสุรินทร์
เอาสิ
เออ
โอ้ย โคราช ของย่าง แต่ว่าโคราชโคราช
นี่ผู้หลานแล้วนี่ก็ได้
เด้
เออเบิ่งแต่ในคลิปออกคือหมู่แม่เบิ่งกันละ
แลกกันเนาะ
หมู่แม่ก็เบิ่งทางคุณก็เบิ่งแต่ในคลิปนั่นล่ะ
เดี๋ยวเห็นจะ สอบจะสอบนะบ่ได้ไปนอนใส่
แต่มองจะประจำการแล้วก็อยู่หั่นล่ะ
ยังอยู่เวลเมื่อวานหาผู้ที่ออกมาหาเราไม่ถึงว่าจะเว้นถึง
เหงาติบัดนี้
เอออยู่ผู้เดียวได้หา
เปิดโทรทัศน์
อายุ
มัน
เป็น
วันนี้
ผู้เดียวจะว่า
บ่บัดนี้
มาคำบ่บ่
คำแล้ว
บ่
คนเจ็บขา
วันนี้แม่ก็เปิดกล้องเบิ่งเอา
ผู้เดียวคำ
นั่งหม้อ
เปิดโทรทัศน์เป็นบ่บัดนี้
บ่
เป็นเป็นเด้
ยังไง
เออซุมื้อนี่เป็นนี่เออ
แต่ว่าหันนี้เขาเฮ็ดซื่อๆได้เป็น
บอกเอาเด้อ
เออกดแม่กดแล้วมันก็มาเลย
มุ้งอยู่
เออแต่ว่าหังเล่นโทรศัพท์อะไรอยู่นี่เนี่ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เจ็บตาเขา
โทรศัพท์เคลียร์เป็นอยู่
โทรศัพท์อยู่ เล่นอยู่ แบตเมิดก็แยกเอา
อยากเอา
มื้อนี้ว่าท่านเฮ็ดเสีย
แตนไม่เป็นแล้วเนาะแตนเป็นเอาใส่กระเป๋าซะไป
แต่มันร้อนก็เข้าไปอยู่ในเรือนเลย
โอ้ยบ่
อัน ยามเมื่อคืนก็หลายคนอยู่สี่ห้าคนพุลานอนเป็นหมู่อยู่นี่แต่ว่ายามเว้นยาก
เย็นที่หยังอยู่นี่แหม
แม่นหมายถึง
เอาเมียนผู้เมียไปเฮ็ด
ยาม
คันแดด
เวียก
เว้นไปเฮ็ดเวียกเลยเพิ่นได้นั่งอยู่ผู้เดียว
คันแดดมันร้อนคักก็เข้าไปนอนในเรือน
คนเนี่ยกลัวคนกลัว
ปิดประตู ไว้ก็ได้ว่าเอาเขาคือเข้ามาได้ว่าเออคือก็ได้คือเปิดประตูคนเข้ามานี่มาเด้คุณละมาขี้เข้ามา